สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำให้รู้จัก เอ ไอ ในการสร้างเสียงจากข้อความนะครับ เอ ไอ ตัวนี้ชื่อ Luvvoice นะครับ อ่า L U V แล้วก็ Voice นะครับ เว็บไซต์ชื่อ luvvoice ดอท คอม นะครับ พวกเราสามารถเข้ามาใช้ได้เลย เราเข้ามาที่นี่นะครับ อ่า หน้าแรกจะเป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ เพราะที่นี่รองรับภาษาไทยนะครับ นะ นะ เป็นเว็บแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะครับ ได้ ได้หลายภาษามากนะครับ อ่า วิธีใช้ก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ได้นะครับ เราสามารถเข้ามาหน้านี้และใช้งานได้เลย เนี่ย ด้านล่างนี่ครับ อ่า สามารถ อ่า ข้อความเป็นเสียงหรือไฟล์เป็นเสียงพูดเนี่ยครับ แต่ถ้าเราจะใช้งานตรงนี้นะครับ เรามีข้อความที่ต้องการอยากจะมีเสียง ให้ เอ ไอ พูดให้นะครับ เราก็ไป นำข้อความนั้นมา เช่นผมเตรียมข้อความนี้ไว้นะครับ ข้อความวันครูนะ ผมก็เอาข้อความไป แล้วเราก็ วางตรงนี้เลยครับ วางตรงช่องข้อความนี้ ซึ่งตรงนี้สามารถรองรับได้สูงสุดถึง สามพัน ข้อความ เรียกว่าเป็นคลิปเสียงที่ยาวมากทีเดียวเลยนะครับ นี่ขนาดข้อความเยอะขนาดนี้ยังแค่ เก้าร้อยเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเราก็ต้องการตรวจสอบดูว่ามีตรงไหนบ้างที่ยังไม่ถูกต้องเราก็แก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกว่าเราจะเลือกภาษาอะไรนะครับ ตรงนี้ ถ้าเลือกไทยก็ เลือกไทย แล้วก็นัก คนพูดในภาษาไทยจะมีสองคนคือ ชื่อเปรมวดีเป็นผู้หญิงนะครับ และผู้ชายชื่อนิวัฒน์นะครับ เราสามารถเลือกได้เลย เมื่อผมเลือกนิวัฒน์นะครับ จากนั้นเราก็กดสร้างครับ และเขาสามารถสร้างเสียงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ แล้วก็ใช้ฟรีได้ด้วยนะครับ เราสามารถ
วันครูแห่งชาติของประเทศไทย
เนี่ย
ตรงกับวันที่สิบหก
เสร็จแล้วไหมครับ
มกราคมของทุกปีเริ่มจัดขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สืบเนื่องจากการประกาศใช้พระราชบัญญัติครูในราชกิจ
ถ้าเราต้องการเสียงนี้ไปใช้นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มนี้ครับ เพื่อดาวน์โหลดและก็นำเสียงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ย ดาวน์โหลดไปเก็บไว้นะครับ ไปใช้งานได้เลย เรียกว่าเป็น อ่า เอ ไอ ที่ใช้ฟรีที่ สามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะ เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ ใช้ง่าย ท่านใดที่ต้องการอยากจะใช้ ก็ลองไปทดลองดูนะครับ luvvoice ดอท คอม นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ